คือตอนนี้คือเหนื่อยมาก <laughs> ดูเนินสิ
안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคนก็ ตอนนี้ประมาณตีห้ากว่า ตื่นมาตอนเช้า ดูบรรยากาศตอนเช้านะคะทุกคน สดชื่นนิดหน่อย อาจจะมีง่วงๆนิดหน่อยนะ แต่ก็แบบ ยอมได้เพราะว่าเราชอบบรรยากาศตอนเช้าที่เขาใหญ่นะคะ เราก็ต้องตื่น Good morning ตอนเช้าค่ะทุกคนก็นี่ก็คือ วิว แคนชิงตันนะคะทุกคน ช่างภาพนี่รู้นี่รู้มากเลยนะคะ อยากขายช่างภาพมากเลยค่ะ ช่างภาพเพิ่งตื่นนอน
อย่าเลยค่ะ สภาพไม่น่าออกกล้องนะคะ เดี๋ยวจะตกใจ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำ Miracle Morning แป๊บหนึ่งก่อนแปดโมงเช้าแล้วก็ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำทานข้าวกันนะคะ ไปค่ะ
ฉันกดปิดไม่เป็น
มีคนจะกลับบ้านหนึ่ง <laughs> มีคนไปงานต่อหนึ่งนะคะ
อดเลยจ้ะ
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ค่อยมาเที่ยวเขาใหญ่ด้วยกันใหม่
อะไรเนี่ยอยากเข้าเฟรมอยากเข้าเฟรม
อยากเข้าเฟรมเหรอแม่ แม่อยากเข้าเฟรมเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากันนะคะทุกคน
เขาให้เราเข้าไหมไม่มีนะ
เขา
ด้านในสุดนะครับ ชากาแฟอยู่ตรงกลางครับผม นอกจากนั้นเรายังมีปลาคาร์ฟสีสวยตัวใหญ่ให้ชมด้วยนะครับ ดูก่อนได้ครับผม
ค่ะ
ชิมนะครับผม
ว้าว วิวสวยมากเลยค่ะทุกคน
ขออนุญาตนะครับน้องเก็บคูปองนะเนาะ
ค่ะ เก็บคูปองแล้วค่ะ เช้านี้ทำอะไรให้ฉันทานคะ
ขนมปังเบรคฟาสต์ค่ะ
นางคนใช้
ตรงนี้ มันเข้าไม่ได้
เอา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  ทำให้ถูกเด้อ
ปกติใช้แต่เตาเตาปิ้งบ้านเรา
ดีดปุ้ง ตัดภาพมาตอนนี้เลยนะคะทุกคนก็คือหลังจากที่เราทานข้าวเช้าอะไรเสร็จหมดแล้วเนาะมิวก็ได้ขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวนะคะทุกคนก็ ง่ายๆไม่มีอะไรมากแล้วก็เนี่ยดูดิ เราแต่งตัวแบบลุคสบายๆเออกล้องมันไม่โฟกัสเออโฟกัสแล้วเนี่ยก็จะเป็นเสื้อสเวตเตอร์ที่ซื้อจากร้าน My Sweat นะคะทุกคนอะไรเอ่ยคือการรีวิวแบบ ขี้เกียจกับกล้องก็กางเกงยีนธรรมดาเนี่ยแหละค่ะทุกคน โอเคซูมกล้องออกก่อน ค่ะก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปปั่นจักรยานนะคะที่เอ่อ ที่ที่ที่พักนั่นแหละก็คือเราพักที่ Kensington English Garden ใช่ไหมก็จะเป็นที่พักแบบสไตล์อังกฤษอะเนาะก็จะมีสวนอังกฤษแล้วก็มีโบสถ์ด้วยนะคะทุกคนภายในภายในรีสอร์ทนี้อืมคือแบบมันดีมากทุกคนที่พักดีมากแล้วก็อาหารก็ดีแล้วก็บริการก็ดีนะคะจากพนักงาน โทษนะคะจักรยานที่ให้ปั่นอยู่ตรงไหนล่ะคะ
ตรงนู้นเลยค่ะเดินไปตรงนู้นเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ทุกคนเราเจอจักรยานแล้ว เดี๋ยวเราขอไปถามพนักงานก่อนว่าเราจะสามารถยืมไปได้ไหม หรืออ่านติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์โอเค เราต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ก่อนนะคะ
อ๋อครับผม
โทษนะคะ ถ้ายืมจักรยาน
ยิ้มได้เลยครับ
หยิบไปได้เลยใช่ไหมคะ
ฟรีครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้เลยจ้ะ พี่เนี่ย อ๋อพี่ลองเทสดูเฉย
โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานเล่นกัน นี่ ถ้าได้มาพักที่เอ่อเคนซิงตันแล้วก็จะได้ปั่นจักรยานฟรีอย่างนี้นะคะทุกคน และซึ่งที่เนี่ยสวนใหญ่มาก คิด มิวจะถือกล้องยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะเก็บภาพตอนที่ปั่นมานิดหน่อยแล้วกันเนาะ
I look at her and have to smile as we go driving for a while.
คือตอนนี้คือเหนื่อยมาก <laughs> ดูเนินสิ แล้วดู มิวปั่นขึ้นมา โอ้ my god เหนื่อยสุดๆ เนี่ยโบสถ์อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน คือมิวจะพาทุกคนมาดูโบสถ์ของที่นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปกัน อีกนิดนึงจะถึงแล้ว
Hair blowing in the open window of my car, and as we go I see the lights, watch them glimmer in her eyes in the darkness of the evening. And I've got all that I need right here in the passenger seat. And I can't keep my eyes on the road, knowing that she's inches from me. We stopped to get something to
ชื่นใจสบายใจและธรรมชาติบำบัด แล้วก็เราได้มาที่โบสถ์ก็รู้สึกว่าสงบจิตสงบใจนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวประมาณเที่ยงเที่ยงเดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยวที่เขาใหญ่กันแล้วนะคะ
My mind clouds and I can't.
โอเคทุกคนคือเมื่อกี้เราไปปั่นจักรยานมาแล้วนะคะทุกคน แต่ทีเนี้ยคือมิวอะเพิ่งสังเกตเห็นกฎระเบียบการใช้จักรยานว่าห้ามปั่นขึ้นโบสถ์ใช่ไหมเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นทางเป็นทางลาดชันแล้วมันแบบ มันอันตรายใช่ไหมสำหรับจักรยานอะไรเงี้ย คือมิวก็เพิ่งเห็นแล้วทีเนี้ยก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละเขาก็ ขี่รถกอล์ฟมาเขาก็เออขี่รถมาส่งผู้โดยเออ ผู้ที่พักอาศัยอะเนาะแล้วก็มาบอกว่า ปั่นระวังนะคะ <laughs> ก็คือที่นี่น่าจะ อืมมีอุบัติเหตุเกิดไปแล้วแหละ มิวก็เลยแบบระวังระวังมาก แต่ก็ทางที่ลงมาจากเนินนะคะ มิวก็แบบว่า เดินเอาอะ <laughs> เหมือนแบบนั่งบนจักรยานนั่นแหละ แล้วก็ใช้เท้าเดินเอา <laughs> คืออยากจะบอกว่าปวดขามาก คือแบบมันลงเนินใช่ไหม แล้วเราก็แบบ กำเบรกไว้แบบอย่างแน่นเลย แล้วก็ค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อย ค่อยๆค่อยๆปล่อยลงมา ค่ะทุกคนเหนื่อยมาก แล้วก็คืนจักรยานไปแล้วตอนนี้ เดี๋ยวมิวขึ้นกฎระเบียบไว้ให้นะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ สวนนะคะ ดูสิ ต้นไม้ใหญ่ ดีมากเลย
I can't think, scared to death to say I love her.
ว้าว น่ารัก เขาเรียกว่าดอกอะไรนะทุกคน ดอกเดซี่ปะ ไม่ใช่ ไม่รู้ <laughs> แต่รู้สึกชอบดอกไม้ที่แบบเป็นลักษณะอย่างนี้มากเลยอะ เราเคยอ่านเจอบทความหนึ่งมาว่า ต้นไม้เนี่ยมันมีพลังงานนะ แล้วก็ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรมา พอเราได้กอดต้นไม้อะ มันโคตรทำให้เรารู้สึกดีเลยว่ะ เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะจริงไหมหรืออะไรยังไงไหม แต่ก็ เราก็อยากลองกอดอะ ขอกอดหน่อยนะคะ พี่ต้นไม้ หลังจากที่เราปั่นจักรยานดูเที่ยวชมธรรมชาติในรีสอร์ทเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็ขึ้นมาที่ห้องแล้วก็ ค่ะ กินขนมช็อกโกแลตแล้วก็ดูการ์ตูนไปด้วยค่ะ <laughs> และตอนนี้เราก็มาที่ สวนดอกไม้ของ เคนซิงตันนะคะทุกคน
And then the moon peeks from the clouds. Hear my heart, it beats so loud. Try to tell her simply that I've got all that I need right here in the passenger seat. Oh, and I can't keep my eyes on the road, knowing that she's inches from me. Oh, and I've got all that I need.
แวะมาทานข้าวที่ร้านซาลาซาค่ะทุกคนที่เขาใหญ่ อู้ โอเค อื้อหือเขามากันเป็นคู่ มาคนเดียว
Right here in the passenger seat. Oh, and I can't keep my
ตอนนี้หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จนะคะทุกคนเราก็ได้มาที่เอ่อร้านคาเฟ่เอ่อ Doctor Coffee นะคะทุกคนนี่ แต่ตอนนี้นะคะ คุณอาแล้วก็คุณป้ากำลังถ่ายรูปกับต้นเบาบับค่ะทุกคน คือต้นนี้สวยมาก ดูดิ สวยมากเลย แต่มิวไม่ได้ชอบเซลฟี่อะไรถ่ายรูปอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนเราก็จะ โอเค ดูชมธรรมชาติแถวนี้ไป
on the road, Knowing that she's
ออกคนคนออกเป็นสิบคนน่ะคนออกเป็นสิบคน
อืมต้นบาบับอะนะคะ
เออ ใช่ไอ้นี่
ยอดมากสุดยอด
เบบีเลย
Just for me. Ooh, and I, I know that.
มันก็เป็นกระบวนการนะ ผมว่ามันเป็นกระบวนการแสดงว่าเลิกกินหมูแล้วเด็ก
Sunday morning rain is falling.
รู้ไหมว่าตอนนี้ฉัน โอ้ my โอ้ย <laughs> กลัว โอ้ my เนี่ย คือเมื่อกี้เดินตามอามานะ แต่ตอนนี้หาอาไม่เจอ
But things just get so crazy.
เออ ฉันว่าฉันหลง เฮ้ย เดี๋ยว
Gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it will lead me back to you. That someday it will lead me back to you. That may be all I need.
จบไปแล้วนะคะกับทริปเขาใหญ่ในครั้งนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของมิวนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
Morning, and I never want to leave.